ต่อด้วยเรื่องสวยๆ งามๆ ดีกว่าเพราะว่าวันนี้เนี่ยมี
โอ้ย
แก๊งเพื่อนกิบเอง
สาวๆ มาเต็มเลย แล้วก็เป็นนางงามจากเวทีที่ร้อนแรงเป็นกระแสนะคะ
ข่าวโบ๊ะ
แล้วก็เป็นที่พูดถึงอย่างมากเมื่อปีที่ผ่านมา
ครับ
ใช่
สงครามนางงามซึ่งเช้า
นี่แหละครับ
ต้อง
นี้นะคะเราอยู่นะคะกับน้องเบญเปรมมี่ น้องหงหยก น้องมิ้น น้องกวางค่ะ เชิญดูอะไรสวยๆ งามๆ เลยไป
นี่ก็นางงามเหมือนกัน ตอนเด็ก ตอนเราเป็นเด็ก แม่เราบอกว่าเราสวยและสูง แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ เห็นปะอ่ะ นางงาม รุ่นพี่นางงาม เดินดิเดิน
ฮะ ไม่เหมาะผมเป็นเอ่อเป็นคนดูแลน้องๆนี่
โอ
เป็นตุ๊ดด้วย เออเออ
้
เออ จับมือ จับมือ
เออ
เอ อ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ
thank you thank you
เออ
สบายแจ็คเขาล่ะ
อย่าให้มีช่องว่างเชียร์มัน
นี่ไง เนี่ยคนอายุเยอะแล้วก็จะไม่เล่นด้วย
ไม่แต่ว่าน่าคุ้นนะสาวๆเนี่ยเขาไปเล่นน้ำกับเราที่งาน เอส ทู โอ ด้วยนะ ใช่ไหมคะ
ว้าว
แซ่บมากอ่ะแซ่บมาก
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกมากค่ะ
แล้วจะไปอีกป้าปีนี้ ปีนี้ไปไหม
ไป
ไปค่ะ
ไป ค่ะ
สนุกเนาะ
สนุกค่ะ
โอ้โหมีแต่คนแซ่บๆเนาะ
คนนี้นี่คนนี้คนนี้โอเคคนนี้คนนี้โอ้ยได้หมดได้ใครก็ได้ใครก็ได้
อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับเนาะเอ้ย เออ อ่ะเออ เออ เออ
ได้ข่าวมีแฟน
ไม่
คนนี้โอเคคนนี้
แล้ว
เออ
โอเค
ไม่โอเคหมดเลยนะแต่ต้องบอกว่าเอ่อตั้งแต่ออกอากาศไปนะครับสงครามนางงามเนี่ยเป็น
ค่ะ
Talk of the Town มากเวลาไปไหนนี่มีคนทักอะไรยังไงไหมฮะ
ก็มีค่ะ คือส่วนใหญ่จะทักเป็นชื่อในเรื่องอะค่ะแต่ละ
ค่ะ
ค่ะ
คนเขาก็จะแบบไม่ไม่โดนเรียกชื่อจริงกัน
อืม
ทุกคนอย่างกวางเนี่ยก็จะเรียกหมอเอ้ยหมอเอ้ยตลอดทุกวันนี้ขนาดละครจบไปนานแล้วใน
อ๋อ หมอเอ๋ย
อินสตาแกรมเวลาคนมาเม้นก็ยังเป็นหมอเอ้ยอยู่ค่ะ
ค่ะ
คนอินเนาะ
ใช่ค่ะ
อย่าโดนหมอฉีดยา
อินก็ร้อนแรง นี่แต่ว่ามาถามหงหยกกับมิ้ม
อืม
ค่ะ
ที่แบบว่าต้องเป็นเลสเบี้ยนกันเป็นยังไงบ้างผลตอบรับ
ค่ะ
โห
ก็ ดีเนาะแบบกลายเป็นคู่เคะเมะ
จิ้นกันแบบถล่มทลายมาก
ใช่ค่ะก็คือแบบเหมือนกับตอนนี้เขาเรียกว่าเราเป็นแฟนกันแม้กระทั่งพี่ที่ในที่ในบริษัทก็บอกว่าเราเป็นแฟนกัน
อือหือ
ครับ
จริงเหรอ
ใช่เรางงเลยแบบหืมคืออะไร
ก็อินไง
เวลาไปเดินที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะเจอเรียกลูกว่าก็จะถามหาเดียเจอเดียก็จะถามหาลูกว่าตลอด
ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วเราเคยแบบ เอ๊ะ หรือว่าเราจะจิ้นกันจริงๆดีอะไรอย่างเงี้ย
พี่ย่าคะเอะอะพี่ย่าให้เขาแบบจะเป็นจริงกันตลอดเลยอะ
ไม่เพราะตอนที่ผมดูนะเขาจูบกันจริงอ่ะจูบกันเลยแบบ
ไม่บางที อะไร
จูบจริงค่ะ
จูบจริงเลยอ่ะเนี่ย
มันจะกระเดี่ยมไหม
เป็นจูบที่ไม่ได้ที่ไม่ได้เตรียมตัวเราจะกระเดียมมาก
โอ้โห
ไม่แต่แบบมันถือเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากเลยนะ
แต่ฉากสวยนะ
เราไม่ค่อยได้เห็นแบบละครแบบอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบเนี้ยแล้วเป็นผู้หญิงสวยกันแบบอย่างเงี้ยเออดูดิ
ดูดูไป
แต่มันดูสวยงามนะสวยงาม
ดูดิ โอ้ มันแบบ
ฉากนี้มีมีเคี้ยวหมากฝรั่งอะไรกันก่อนไหม
แจ็ค
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
กินปลาร้าเลย
กินปลาร้าเลย
คุณเห็นแล้วคุณรู้สึกยังไงอยากดูต่อเลยปะ
โอ้ย
ผมดูเป็นศิลปะผมมองผมไม่ได้มองว่ามันเป็นทะลึ่งอะไรยังไงคือเรามองให้เออจินตนาการนะอะไรเงี้ย
เอ อ เอ
อืมอือ
อ
แต่กี่
หือ
ยังไง
เทคอะกี่เทคตอนถ่าย
เอ่อสามเทคค่ะเนอะ
ใช่
สามเทคใช่ไหมครับ
พอเสร็จแล้วต่างคนต่างกลับบ้านเลยไม่ดูไม่เช็คเทปเลย
ใช่ค่ะ ไม่ดูไม่ดูนะ
กลับบ้านแล้ว
จริงเหรอเขินเหรอ
ฮอตมากฮอตมาก
เออไม่แต่คุณเบนนี่คุณ
เออก็น่าเขินอยู่นะ
เออคุณทำอะไรคะเขาเล่นเลย
เบน คุณเบนอยากรู้ว่าตกลงกิ๊กกันกับคุณกันนภัทรจริงหรือเปล่าเพราะคนเชียร์ให้เป็นแฟนกันนะ
เออยังไงคะ
มีสิทธิ์ไหมฮะมีสิทธิ์ไหม
ไม่ค่ะเป็นพี่น้องกันค่ะ
เอ้ยคุณพี่น้องคือยังไง
เอาอีกแล้วตอบแบบดาราอีกแล้ว
ยังไงคุณคิดว่ายังไง
คือ เราเป็นพี่น้องกันถูกไหมครับ
หนูกับพี่กันใช่ไหมคะ
จริงเปล่า
ใช่ไหมกับพี่กัน
เป็นพี่น้องกันนะคะ
อ๋อโอเคไม่ได้เป็นแฟนแล้วจบแล้ว
จริง พัฒนาไหมจะพัฒนาไหมคิดว่าวันหน้าพัฒนาไหม
ตอนตอนนี้ยังค่ะตอนนี้ยัง
ตอนนี้ยังแสดงว่าเอ้
แล้วตกลงเรา
รอ
ยยัง
มีแฟนไหมตอนนี้เรามีแฟนอยู่หรือเปล่า
ดูต่อไป
ไม่ค่ะโสดค่ะ
โสด
ค่
เออเอา
โอเค
ะ
ไหมอ้วนดำหมีเอาไหมจะผอมแล้วนะ
ไม่เอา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 
ไม่เอาไม่เอาตอบให้ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอามีแฟนแล้ว
พี่ย่าคะ
เอาเหรอ
ไม่ขายหน่อยเหรอคะจะผอมแล้วนะ
มีแฟนแล้วมีแฟนแล้ว
เขามีแฟนแล้วไง
เออ
เราลดน้ำหนักได้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน
เอ้าอะไรวะมันขนาดนั้นเหรอ
อืม นี่แต่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยที่น้องๆมาเนี่ยเพราะว่าจะมาประกาศหานางงามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ยังไงบ้างคะคุณสมบัติต้องยังไง
ค่ะก็สำหรับสงครามนางงามซีซั่นสองนะคะกำลังจะเปิด cast นักแสดงที่จะมาร่วมเล่นสงครามนางงามสองนะคะซึ่งคุณสมบัตินะคะต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะแล้วก็ไม่เกิน
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปีนะคะส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ขึ้นไปนะคะเป็นผู้หญิงสวยหุ่นดีมั่นใจค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะปีนี้พิเศษกว่าปีที่แล้วก็คือเปิดโอกาสให้
สีขาว
สตรีข้ามเพศค่ะมาสมัคร
โอ้ จริงเห
ร่วมแคสใน
อุ้ยดีอ่ะ
รอ
ครั้งนี้ได้ด้วยค่ะ
เออตายแล้วเลิศอ่ะ
โอ้
อืม
แซ่บเวอร์อะ
จริง ยังไง
สงสารกุ๊บกิ๊บไงพอบอกส่วนสูงปุ๊บร้อยหกสิบห้าจบเลยลูกเอ้ย
อะไร
<laughs> หนูประกวดไม่ได้นะ
ฉันร้อยห้าสิบห้าที่เมืองไทยแต่ถ้าเป็นยุโรปมันเป็นโซนคนละเวลากันฉันก็เท่ากับร้อยหกสิบห้าฉันก็โอเค
เราไปต่อขาเพิ่มไหมมีต่อขาไหม
แต่ส่วนสูงไม่ได้ว่าแต่อายุอะเกินตั้งนานแล้วคืออายุอะอ่ะพี่ย่าดีกว่า
อายุอะอะไรคะ
พี่ย่าเกิน
พี่อาจะได้
เอ้าก็บทแม่เยอะแยะ
เออ
เอ อ
เออ
แต่เราอายุเกินหนักกว่าอีกนะ
ไม่เป็นไรเรื่องอายุเป็นเพียงตัวเลขเรามาดูกันที่หน้าตาแล้วก็ความแซ่บดีกว่า
ไม่ได้อะ
จ้
เอ
ใช่ไหม
าแม่
อนี่พูด
เออ
จ๋า
เองหมดเลยนะทุกอย่างนะไม่ไม่ต้องมีใครโบเลยเอาอย่างนี้ให้รุ่นพี่นางงามนะคะจากซีรีส์นางงามเนี่ยโปรโมทหน่อยดีกว่าว่าถ้าสาวๆเขาสนใจเนี่ยเขาจะไปสมัครได้ที่ไหนอะไรยังไงคะมีรายละเอียดไหม
เออ
โอเคค่ะสำหรับรอบแรกนะคะคือวันที่ สิบสอง กันยายนนี้หรือว่าเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะ เปิดรับสมัครที่เซ็นทรัลพัทยานะคะ
อืม
สาวๆคนไหนที่อยู่บริเวณนั้นหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะคะมาสมัครได้วันแรก
อืม
สิบสอง กันยายนค่ะแล้วก็จะมีที่ต่อๆไปค่ะจบที่สุดท้ายคือกรุงเทพมหานครค่ะ
ค่ะก็
คือวัน
อ่า
มีนี่ภาคใต้จะมีวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
ยี่สิบกันยานะคะที่
ครับ
Central Festival หัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ใช่แล้วครับ
อีสานมีเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยาเซ็นทรัลพลาซาอุดร จังหวัดอุดร
อ่า
ภาคเหนือก็มีนะคุณไป วันเสาร์ที่
อ๋อ
สาม ตุลาที่เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็กรุงเทพที่เขาบอกเมื่อกี้นี้นะคะ
อ่า
วันเสาร์ที่ สิบ ตุลาเซ็นทรัลพระรามเก้านะคะ ตั้งแต่เวลา สิบ โมงถึง หก โมงเย็นเนาะ
ครับผมสุดท้ายนี้ผมอยากเห็นทั้งห้าคนนะครับยิ้มสวยๆจิกๆกัน
ไหว้เหมือนเวลาเราประกวดนางงามแล้วเราต้องแบบไหว้แล้วก็สวัสด
นิดนึง เออเวลาประกวดนางงาม เผื่อีน้องๆดูอยู่เขาจะได้ออทำตามอ่ะ
เออไหว้แล้วสวัสดีแล้วขึ้นมาบอกว่า ตื่นมาคุยค่ะพูดอย่างนี้เอาสวยที่สุด
เอาแบบ เอาสวยก่อนแล้วค่อยเซ็กซี่หนึ่งสองเอาสวยก่อนนะหนึ่งสองสาม
ตื่นมาคุย
ตื่นมาคุยค่ะ เออเหรออีกที
แล้ว เอาแบบเซ็กซี่เซ็กซี่
เอาแบบแซ่บใช่ไหม
เอาแบบเซ็กซี่แซ่บๆแบบเหมือนแบบ
เอาแบบเอ็กซ์ เอ็กซ์ เลยอะเอาแบบตื่นเลยอะ
เออ เอาแค่หน้าอย่างเดียว
หนึ่งสองสาม
ตื่นมาคุย
ตื่นมาคุย ชอบอ่ะ
เขายังไม่ตื่นจริงๆอะเขายังไม่ตื่น
แล้วน้องแบบ
ในใจคงคิดว่า ในใจคงคิดอีแจ็คมาให้ทำอะไรเนี่ย
พวกคุณเนี่ยเบามากดูแม่ผมแม่
ไม่
เอาแบบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ทีเดียว
ไม่
ทีเดียวไม่เอา
ไม่ ฉันทำที่บ้านอย่างเดียวพออย่าง
เอ อ
ดูดูดู
ทำที่บ้านทำให้สามีดูอย่างเดียว คนอื่นอดดู
อ้าววันนี้ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
คะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เอ้า จบแล้ว เอ้าคลิปจบแล้ว
เอ้า
เอาจะไม่ได้ดูเลย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
เออเร็วอ่ะ
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆ อีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเล
ตรงนี้นะคะ
ย